สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับคลิปนี้มาแล้วนะครับตัวเครื่องลับใบเลื่อยวงเดือนตัวที่เป็นมอเตอร์ในตัวแล้วก็มีเอียงซ้ายเอียงขวาที่เป็นโดยเฉพาะของเขาเลยนะครับราคาวันนี้ที่มาใหม่เมื่อวานนี้เองนะครับ 6,800 บาทรวมส่งนะครับวันนี้ผมก็ทำคลิปลับตัว ใบของ 12 นิ้ว ตัดองศาเจมาตัวนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมลองตัดให้ดูครับว่ามันจะมีความไหม้เพราะว่าผมพอดีเลยเครื่องลับมาพอดีเลยเพราะว่ากดมันรู้สึก ต้านมือนะครับแล้วก็มีสีที่มันเป็นคล้ำๆหรือว่าไหม้นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูในคลิปครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี 0483964846 เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ นะครับมันจะ สีมากเกิดรอยเดี๋ยวให้ตัดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับตัดอันนี้จะเห็นไม่ค่อยชัดเดี๋ยว ตัดลงบนไม้ยางพารานี่ดีกว่าครับ นะครับมันเริ่มทื่อแล้วนะครับใบเนี่ยทื่อก็จะเป็นไหมกดแล้วน้ำหนักมันเยอะน้ำหนักที่กดไปเยอะหรือว่ามันตัดแล้วไหม้แบบนี้ก็คือใบเลื่อยของท่านเนี่ยเริ่มทื่อแล้วใบเลื่อยทื่อจะมีผลกับเครื่องนะครับทำให้เครื่องทำงานหนักมีโอกาสที่มอเตอร์จะไหม้หรือว่าสายพานเนี้ยสายพานทำงานหนักไม่ว่าจะเป็นเครื่องรีดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเครื่องรีดถ้าใบทื่อสายพานบางทีสายพานขาดเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันทำงานหนักครับมอเตอร์ ก็แย่ด้วยและ ชิ้นงานของท่านก็จะไม่สวยด้วยเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะเลยจะถือโอกาสนะครับมาลับใบ เลื่อยวงเดือนแบบนี้นะครับให้ท่านดูกันนะครับ ครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าของเราด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องลับใบเลื่อยวงเดือนโดยตรงเลยนะครับ JMY 8-70 Type เนี่ยนะครับ นี่แหละครับสภาพก็จะมาสไตล์นี้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราถอดน็อตออกมานะครับ2ตัวนี้แล้วเราก็ประกอบตัวอันนี้คือตัวแขนที่เราจะต้องวางใบเลื่อยครับ ใส่เข้าไปนะครับ ให้แน่น ครับตรงนี้เขาจะให้แหวนที่จะใส่ตัวรูของใบเลื่อยเราเนี่ยมาหลายขนาดนะครับ30 25.4 หรือว่า16อะไรทำนองนี้20อะไรทำนองนี้นะครับ ทั้งหมดเป็น4ขนาดนะครับ ครับตัวนี้ผมเคยมีรีวิวไว้แล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวมา เท้าความนิดนึงแต่ว่ารายละเอียดคร่าวๆก็คือมอเตอร์ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว250 วัตต์นะครับมอเตอร์แล้วก็ไฟก็คือไฟบ้านเราธรรมดาเขาก็จะให้ตัวนี้5นิ้วนะครับตัวรับตัวนี้เป็นรับกากเพชรนะครับเพราะว่าตัวใบของเจ้าพวกกลุ่มใบเลื่อยวงเดือนตรงนี้เม็ดตัวนี้จะเป็นเม็ดคาบายนะครับเขาต้องรับด้วยกากเพชรอยู่แล้วนะครับตรงนี้ ก็จะเอียงตรงนี้นะครับเขามีมุมคือเอียงได้ เอียงองศาได้ ซ้ายขวาเลยส่วนใหญ่จะมาที่5องศาฝั่งละ5องศาหรือว่าไม่เกิน10องศาอยู่ราวๆนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ใบเลื่อยของท่าน ส่วนตัวนอกจากเอียงด้านนี้แล้วนะครับตรงฐานนะครับฐานตรงนี้ก็สามารถหมุนได้อีกนะครับเดี๋ยวผมจะรับให้ดูนะครับฐานแล้วตัวนี้เขาก็จะมีตัวสไลด์เข้าสไลด์ออกนะครับเนี่ยฮะอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูอีกทีก็คือตัวนี้จะเป็นตัวที่รับวงเดือนโดยตรงเลยนะครับมีใบก็มีมอเตอร์ในตัวอยู่แล้วนะครับ เราคลายล็อกนะครับดึงตัวนี้อาจจะฝืดนิดนึงนะครับเนี่ยฮะอาจจะเอียงได้นะครับองศา เนี่ยฮะ นะครับ ครับเราใส่เข้าไปนะครับเราสไลด์ดูตัวนี้สไลด์นะครับสไลด์แล้วเราก็ปรับตัวนี้นะครับเข้าไป ครับแล้วก็สไลด์ดูตรงช่วงที่มีกากเพชรเนี่ยนะครับเนี่ยฮะตรงนี้ให้โดนพอดีเนี่ยได้แล้วนะครับ สไลด์เข้าไปชนถ้าก็ว่าตอนนี้ชนแล้ว stopper เราก็ล็อกได้เลยนะครับล็อกตัวนี้นะครับ ล็อกตัวล่างนะครับก็เท่ากับว่าชนไปทีนี้องศามุมจิกนะครับตรงนี้เอียงได้นะครับเอียงเราก็ดูองศาของเขานะครับว่าจะเอียงเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเอียงเยอะเราก็วิ่งเข้ามาข้างในนี้ครับนี้ ครับเราดูเอียงนะฮะมุมเก่าของเขาเท่าไหร่นะครับเราจะดูที่ตรงนี้ก็ได้ถ้ามีสเกลตรงนี้เห็นไหมฮะตรงนี้ก็มีสเกลเป็นองศาอยู่นะครับ สำหรับตรงนี้ก็ยังมุมยังได้ให้ท่านปรับได้อีกนะครับมีมุม2มุมเลยนะครับถ้าให้ท่านเลือกนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะ เนี่ยฮะยังปรับได้อีกนะครับอย่างเนี้ย นะฮะ อย่างเงี้ย ถ้าตรงนี้มันติดคอตรงนี้ก็เลื่อนมาอีกนิดนึงก็ได้เลื่อนตรงนี้ให้ออกมานะครับ เนี่ยครับเลื่อนมาพอได้ตำแหน่งแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ล็อกไม่ให้หมุนแล้วนะครับตรงนี้นี่เป็นตัว stopper นะครับถ้าท่านจะใส่ก็ได้หรือว่าถ้าท่าน มีความชำนาญหรือว่า ชนอย่างเดียวธรรมดาก็ได้นะครับแต่ถ้าอันนี้จะใส่เป็นตัว stopper นะครับ แต่ตอนล็อกใบนะครับใส่นี้เสร็จตัวนี้ครอบไปด้านบนตัวนี้ ล็อกยางตัวนี้ยางให้ยืดหยุ่นเพราะก็จะได้หมุนได้นะครับเราล็อกเข้าไปแล้วตัวนี้ก็หมุนเข้าไปด้านบนแค่นั้นเองนะครับ นี่คือการใช้งานนะครับเนี่ยฮะมันก็จะออกฝืดๆนิดๆแต่ก็ยางจะช่วยเป็นตัวดันกดไว้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราลองรับกันเลยนะครับลองดู ครับเปิดเครื่องเลย นะครับแล้วเราก็ค่อยๆดันเข้าไปนะครับ ดูตรงนี้ก็ได้ครับจะไล่มาเรื่อยๆเนี่ยครับ ครับทีนี้ตัวนี้เป็น12นิ้วเจมาเผอิญรูเขาเล็ก16มิลผมใช้แหวนธรรมดาเราเนี่ยแหละครับใส่เข้าไปก่อนประคอง แล้วก็เอาแหวนตัว1นิ้วเนี่ยครับใส่อัดเข้าไปอย่างเงี้ยก็จะหมุนได้แล้วนะครับเราก็เข้าสู่ขั้นตอนปกติเพราะตัวนี้รูเล็กนะครับดัดแปลงเอานะครับ ถ้าท่านมีก็ถามผมได้นะครับถ้ารู16มิล นะครับเอาตึงมือพอหมุนได้ครับครับอันนี้12นิ้วนะครับเดี๋ยวลองไปเลย ครับดันเข้าไปนะครับ3 ทีก็ได้นะครับเข้าไป นอกจากจี้ไปเนี่ยผมลองเข้าไปแล้วสไลด์นิดนึงเนี่ยเอ๊ะก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย นะครับแทงเข้าไปแล้วสไลด์นิดนึง สไลด์ช่วงหน้าใบเล็กๆนิดนึงสไลด์นิดนึงอย่างเงี้ย ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะ อันนี้หน้าครบทุกหน้าแล้วทุกฟันแล้วนะครับเราก็ถอดออก ผมก็ค้นพบวิธีการเข้าไปเนี่ยสไลด์ช่วยนิดนึงครับเวลาแตะเข้าไปเงี้ยแจ๊ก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 ถ้าแจ๊กเดียวบางทีมันอาจจะ ไม่คมดีนะครับ ทีนี้เราก็พลิกกลับมาเพราะว่าเราจะรับหลังใบนะครับ อันนี้เราจะรับหลังนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลายล็อกตัวนี้นะครับ แล้วก็หมุนมาอย่างเงี้ยนะครับหมุนปึ๊บมานะครับ ถึงตอนนี้แล้วตรงนี้องศาจะมีผลแล้วนะครับเพราะหลังใบมันจะมีเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ครับเมื่อกี้เรารับหน้าไปแล้วใช่ไหมครับตอนนี้รับถ้ารับหลังใบมีซ้ายขวาเอียงไปเอียงมาอย่างนี้นะครับสำหรับตัดใบตัดไม้นะครับมันจะเอียงไปเอียงมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องรับมุมเดิมของเขานะครับ ครับตรงนี้ผมเอียงลงนะครับผมก็จะกินสลับกันตรงนี้ แล้วก็มาฟันเว้นฟันนะครับอย่างนี้ อันนี้ผมทำสัญลักษณ์ไว้ให้ไม่งงนะครับ ครับผมหมุนมาข้างหน้าเนี่ยมันจะมีน็อตตัวนี้ที่เขาตั้ง stopper ไว้ผมก็ถอดออกไปเลยครับน็อตตัวหนึ่งเนี่ยครับตรงนี้ แล้วผมก็จะหมุนมาได้แล้วทีนี้มุมได้แล้วนะครับ ไปลองรับดูนะครับฟันเว้นฟัน ครับตอนนี้เป็นผมทำที่มุม10องศานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะคลายผมกินรอบมาแล้วนะครับอันนี้เราก็จะกลับมาอีกด้านหนึ่งนะครับเป็น10องศาเหมือนกัน เนี่ยแหละครับ เสร็จแล้วก็ล็อกนะครับ แต่จะกินเมื่อกี้เรากินด้านที่เราติ๊กตอนนี้เราก็กินอีกด้านหนึ่งตรงข้ามกันนะครับกินเลยได้เลยนะครับ นี่ผมไม่ได้ใช้ stopper แล้ว จี้ไปมันไม่ได้กินเยอะอะไรครับกินนิดเดียว เอาครับเสร็จแล้วนะครับรับหน้ารับข้างซ้ายรับข้างขวานะครับ ก็จะเห็นเป็นเงาเงาเนี่ยฮะ นะเงา เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันว่าตัดแล้วมันจะเป็นไหมอีกไหมนะครับ ครับเอามาใส่ใบเดิมนะครับเนี่ยใบเดิมเจม่า แต่จริงๆเอาจริงๆอยากจะให้เปลี่ยนใบมากกว่านะครับถ้าท่านที่ใช้เนี่ยใบเจม่าที่แถมไปมันอาจจะไม่ค่อยคุณภาพไม่ค่อยดีเปลี่ยนใบคุณภาพดีๆสักใบหนึ่งนะครับ ครับใบนี้นะครับเนี่ยที่เราไปรับมาเมื่อกี้เนี่ยเป็น นะครับเดี๋ยวลองตัดกันดูครับ อันนี้คืออันเก่านะครับที่ผมตัดไว้นะครับเนี่ยฮะเป็นรอยไหม้อย่างนี้ เดี๋ยวลองกันผมก็ไม่ได้ยังไม่นี่ครั้งแรกเลยนะครับเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง ครับไป นะครับ อันนี้มันจะไม่ไหม้แล้ว เห็นไหมฮะมันจะเกิดความคมขึ้น ตัดได้เร็วขึ้นนะครับแต่ใบตัวนี้อาจจะมีความอย่างว่านะครับคุณภาพใบอาจจะไม่ค่อยดีมากนะครับ ก็ แต่ว่าตอนนี้ไม่แบบกดไปแล้วเร็วแล้วกดไปแล้วไม่มีเกิดแรงต้านแล้วเหมือนอันนี้เลยตัดให้ดูอีกทีนะครับ นะครับเบาเลยเนี่ยเบาเลยนะครับนะฮะเบาเลย เบากว่าเมื่อกี้เยอะเลยครับ ครับ ก็นะฮะทำให้เครื่องลดโหลดเนี่ยสายพานก็ไม่ทำงานหนัก มอเตอร์ก็ไม่ทำงานหนักนะครับแล้วท่านก็ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับเนี่ยข้อดีของการใบเลื่อยคมใบเลื่อยใบเครื่องรีดแนะนำให้ลับบ่อยๆหรือว่า ถ้ามันเห็นว่าทื่อหรือว่าเกิดแรงต้านเนี่ยลับหน่อยนะครับตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้ได้แล้ววันนี้ก็เป็นการแนะนำการลับใบไปด้วยนะครับแล้วก็การดูแลรักษาเครื่องไปด้วยนะครับ ครับสำหรับเครื่องลับใบเลื่อยวงเดือนแบบนี้นะครับรับตั้งแต่80มิลหรือว่าประมาณ 3-4 นิ้วนะครับไล่ไปจนถึง700มิลหรือตีได้ว่า22นิ้วสบายๆนะครับก็ขึ้นราคาที่ขึ้นตามหน้าเว็บเลยครับ 6,800 หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม